ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยพ่อลึกลับเนาะครับผมก็สำหรับฮานอยพ่อลึกลับก็เข้ามาเป็น มือแรกเนาะครับผมมื้อวานนี้หลังจากที่ว่าคุณพ่อ ขอหยุดสองมื้อนะครับผมมื้อวานนี้ก็เป็นมือแรกก็เข่าเต็มเต็มครับผมก็เข่าถึงสองโตนะครับผมเกือบแตกสามโตนะครับผมอาจจะต้องมีจักมือนะครับผมที่ว่ามันแตกสามโตเพราะจะได้มีทุนมี ค่ากับข้าวให้กับ เอฟ ซี นะครับผมก็ เอ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมมื้อนี้ พามาดูฮานอยพ่อลึกลับนะครับผมอาจจะลงให้สวยแน่ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ฮานอยพ่อลึกลับนะครับ วิ่งนะครับผมวิ่งห้ากับสี่ครับผม สามตัวก็มีห้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ เก้า สาม หนึ่งนะครับผมตัวเด่นกับ ตัวเด่นกับห้า สอง เจ็ดนะครับผม แล้วก็ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับผม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เจ็ดนะครับผมตัวเด่นก็มี ห้า เจ็ด ห้า เก้า สี่ แปดนะครับผมถ้า เอฟ ซี มักก็ลองจับเบิ้งนะครับผมถ้าชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านสำหรับ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้ตามแนวทางมาให้กับ เอฟ ซี นะครับผม ถ้าแตกสามตัวนี้ได้ไปเฮ็ดกระท่อมให้คุณพ่อไม่แท้ครับผม ให้แตกติดกันประมาณสักสองสามมือ ที่ได้ไปเฮ็ดกระท่อมหลังไม้ให้กับคุณพ่อนะครับผมถ้า เอฟ ซี มักสองตัวก็ลองตัดเหรียญเบิ่งนะครับเด้อ สองเจ็ดนะครับผมสองเจ็ดศูนย์สี่สามหนึ่งนะครับผมก็ลองให้ เอฟ ซี ตัดเหรียญเบิ่งนะครับผมเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็บอก เอฟ ซี ตัดเหรียญเบิ่งสองตัวหลังนะครับผมก็เข้าเต็มเต็มครับผม หนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับผมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่นะครับผมเมื่อวานนี้ก็เข้าเต็มเต็มครับผมสำหรับฮานอยพ่อลึกลับนะครับผม อ่ะก็ขอบคุณนะครับเด้อที่เขามาติดตามหรือรับชมนะครับผม รับชมหรือ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวสำนักไหนที่เข้างวดที่แล้วนะครับผมก็สิได้ตามต่อให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเอา หน่อยๆสำนักนี้แหละครับเอาเด่นๆเลยนะครับผม งวดนี้ขอให้เข้าปังๆคือจังงวดที่แล้วนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางฮานอยพ่อลึกลับเนาะครับผมอาจจะเอาลงให้สวยแน่เด้อครับเด้ออาจจะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ครับผม ถ้า ถ้าลงช้าเกินไปก็อย่าพึ่งเด้อครับเด้อถ้า ถ้ายังมีเวลายังไม่ถึงสี่โมงเย็นนะครับผมถ้ามีเวลาโชคก็สิลงให้นะครับผมหลังจากสี่โมงเย็นแล้วก็คือ บ่ได้มานะครับผมก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ อ่ะครับผมเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยวันนี้เอาไปรวยๆด้วยกันครับผม สาธุครับผมงวดนี้ ครับผมนี่อีกบ่โดนเนาะครับผมอีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับผม ถ้า เอฟ ซี ก็ถ้าว่าอยากร่วมทำบุญหรือ เฮ็ดหยังที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดบุญร่วมกับโชคเนาะครับผมก็ มี หมายเลขบัญชีเนาะครับผมหมายเลขบัญชีโชคเนาะครับผม เจ็ดสามห้าเจ็ดสองหก ห้าแปดเจ็ดศูนย์เนาะครับผมกรุงเทพ วีระชัยเนาะครับผมอติกิจธนทรัพย์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมศูนย์หกห้าสองห้าแปดแปดแปดหนึ่งเจ็ดนะครับผมสำหรับเป็นเลขมงคลเนาะครับผมสำหรับ พระอาจารย์ได้จับให้เนาะครับผมก็เข้ามา สามงวดแล้วล่ะครับแต่บ่มีปัญญาซื้อนะครับผมบ่มีปัญญาซื้อพระอาจารย์เพิ่นก็ว่าอยู่ห้ามทิมห้ามนั่นเนาะครับผมก็ ซื้อไว้นำแน่ ครับผมแต่โชคก็คือว่าแหละครับบ่ท่านได้มีโชคเนาะครับผมก็ อ่ะครับผมถ้าอยากร่วมทำบุญหรือเฮ็ดหยังกับโชคนะครับผมก็ถ้าว่าอยากออกไอ้ บุญหรืออยากเฮ็ด ไอ้กระท่อมซอยพ่อลึกลับเนาะครับผมก็ซอยมาได้เนาะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็สิลงถ้าว่านั้นแล้วก็สิได้ลงไปซอยพ่อลึกลับเนาะครับผมเลือดตน ไอ้เพิ่นก็อยู่กระท่อมหลังน้อยๆเนาะครับผมหลังจากที่ว่าไปมอบโทรศัพท์ให้กับคุณพ่อเนาะครับผมก็ อ่ะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ